รายงานข้อมูล Hotspot ที่พบในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 รอบเวลา 14 นาฬิกา 1 นาที พบจุดความร้อน 12 จุดดังนี้ ป่าอนุรักษ์จำนวน 2 จุด ป่าสงวนแห่งชาติจำนวน 3 จุด พื้นที่เกษตรจำนวน 5 จุด เขต สปก. จำนวน 1 จุด พื้นที่ชุมชนและอื่นๆ จำนวน 1 จุด ข้อมูล Hotspot ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 รอบเวลา 14 นาฬิกา 1 นาที อำเภอ จังหวัด พื้นที่รับผิดชอบการใช้ที่ดินเมืองเพชรบูรณ์ เพชรบอน พื้นที่เกษตร เกษตรอื่นๆ หล่มสักอื่นๆ เพชรบูรณ์หล่มเก่า ชุมชนและอื่นๆ พื้นที่เกษตรข้าวโพดและไร่หมุนเวียน วิเชียรบุรี เพชรบูรณ์ ป่าสงวนแห่งชาติ เกษตรอื่นๆ เพชรบูรณ์ หนองไผ่ พื้นที่เกษตรนาข้าวเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ ป่าสงวนแห่งชาติหนองไผ่ พื้นที่เกษตรเพชรบูรณ์ หนองไผ่ เพชรบูรณ์ พื้นที่เกษตรหนองไผ่ เพชรบอน ป่าอนุรักษ์หนองไผ่ เพชรบูรณ์ ป่าอนุรักษ์หนองไผ่ เขต สปก. หนองไผ่ ป่าสงวนแห่งชาติหนองไผ่ พื้นที่ป่าเกษตรอื่นๆ เกษตรอื่นๆ พื้นที่ป่า พื้นที่ป่าอื่นๆ เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ พื้นที่ป่า ข้อมูลข่าวนายภูริยวัฒน์ จันแจ หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ พช 9 บ้านโอ คกเจริญ ต.บ่อไทย อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทวศรีทับทิม หัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน